อ๋อย่างไปนี่คล่องแคล่วบ่
ย่างได้แล้ว
อ่าลุกย่างมึงดู
อาบน้ำก็ได้
ลุกอาบน้ำย่างได้ลุกย่างย่างมึงดู อ๋อตะกี้เราโชมไปได้พี่น้องย่างย่างย่างไปเบิ่งดู เออ เออย่างกลับมาโอเค อ่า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 ทำนั่นแหละเนาะสิให้มันปุบปับมันเป็นไปบ่ได้ เราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยดีขึ้นตามลำดับ กิน อ่ากินรสพี่น้องเลย เออ นมตราหมี <laughs> ถ้ากินแบบนี้ตลอดนี่ก็บ่เฮิงดอกประมาณเดือนสองเดือนนี่ก็จะกลับมาตุ้ยมาพีคือเก่า เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดยอยู่ดีมีแฮงมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเฮือน
โดยสาธุดีใจนำ อ่ายกโป้ดู
โดย
เยี่ยมดู อ่ายิ้มได้แล้วโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่า กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขู่สู่คน <coughs> เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ใน และก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงกับพี่ขึ้นมาหาทาง น้องงำพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ที่ขาดเลือดและบ่เตียงได้พาไปโรงหมอมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอดีบ่เตียงมาทางโรงพยาบาลเนาะก็บ่เจอน้องเพิ่นแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็มาเฮือนไปที่เรียบร้อยมาก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นใจร้อนเนาะ อ่าเพราะว่าอาการเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วก็เลยเพิ่นบ่อยากอยู่โรงพยาบาลนะพี่น้องเอ้ย อ่ากับมันน่ะลูกเต้าเพิ่นก็ให้เนาะมันบ่ลืมสถานที่อิหยังแล้วก็เพิ่นก็เลยตัดสินใจว่าซั่นมาเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยนั่งรถโดยสารมาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้บ่เตียงก็ได้ตามมา อันน่ะหาทางเฮือนเราพี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วก็ อ่าซื้อพวกแนวบำรุงพี่น้องเอ้ยพวกนมพวก อ่า อ่าแบรนด์อิหยังต่างๆนั่นแหละเนาะมามาให้เราพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็หลายคนมื้อนี้มามอบทั้งลุงเพิ่มเบาจันแน่เบาบุญเบาเชียงพี่น้องเอ้ยหลายอย่างก็ได้แบ่งสรรเป็นส่วนกันซื้อทั้งเบาบุญก็ซื้อข้าวซื้อนมเด็กน้อยทั้งลุงเพิ่มก็ อ่าซื้อสิ่งของอ่าหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแล้วก็สิไปถามเลาว่าอาการเราดีขึ้นหรือยังหรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย อ่าไปกลับไปข้างในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มีแต่เวียดเนาะลุงเนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่าเป็นอะไรลุง
เห็นแล้วก็ดีใจ
ดีใจบ่
ดีใจดีใจ
โอ้แจ๋วใช่
แต่ว่ายัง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  มีอยู่สองจุดที่แบบน้องเป็นยังอยู่
โดย
ไอ
อ๋อ
กับเจ็บสันหลัง เจ็บสันหลัง
อ่าแต่หลักอาการก็ดีขึ้นหลายโอ
ว่า ดีขึ้นหลาย กินข้าวน้ำแซ่บมีแฮง้
หันเด
ลุงเมื่อกี้ลุงจัดหนักให้เพิ่นดึกรถว่ามือสี่กองรถว่ะ
ปอกินยังขี่กล่องนะ
โอ้นมซองผลผลไม้ซองว่ะดึกรถ
มันจะบ่แก้มปูดออกบ่
เอาโลดแม่มาโพดก็โพดเถอะมีลูกน้อยอยู่
ได้ได้ได้จัดจัดจัดเนาะ
บ่ย่าน โดยเจ้าโอ้
โอ้ดีใจได้ใช่คำเพิ่นคือใครขึ้นแล้วก็ได้
ดีใจดีใจ แม่นแม่นแม่น
ลุงได้ยังไปฝากไปต้อนเพิ่นนี่
นมลูกเพิ่นข้าวซีรีเล็ก
อื ม
อาหารบำรุงน้องเพิ่น
ครบเซต
หลายๆสิ่งหลายอย่าง
ครบเซต
ครบเซตพี่น้อง
อืมบ่จานน้ำอีกเนาะตั้ง
บ่จันเนาะ
อ่าหม้อแหกเสกกระโปะพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็
โดยหลายมีหลายอย่าง
อ่าไปซะเดี๋ยวบ่เตียงเข้าไปถามข้าวถามข้าวน้องเพิ่นก่อนจะเล็กจักหน่อยเนาะ
โดยเจ้าโดยโดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าไปฮ้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย
สุดๆ
ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ อ่าเงินนำบ่เตียงก็ยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ยสิเก็บไว้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานซ่อมแซมให้เราแหละเนาะแต่ตอนนี้ก็เครื่องของเพิ่นก็ในกินในยากก็หลายเติบอยู่พอสมควรนะพี่น้องเอ้ยเพราะหลายคนมอบเนาะ อ่าบ่เตียงซื้ออันนี้พี่น้องเอ้ยแบรนด์เนาะผลไม้รวม อ่ากับอนมตรามีพี่น้องมีแต่เครื่องบำรุงเพิ่นโดยตรงเนาะของลูกก็ทั้งลุงเฮิมอ่าบ่จันบ่บุญจัดแล้วพี่น้องเอ้ยนมนมลูกแล้วข้าวซีรีเล็กเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็หลายอย่างหลายแนวแล้วพี่น้องเอ้ย ปาโต เด้บัดนี้เนาะโอ้ ยังเมียนเครื่องเมียนของอยู่ สบายดีเด้อเอากระทิงกับสาวงาม ปา เป็นได้บัดนี้หน้าสดชื่นสดใสขึ้นเลย อึ๊บ อืมพี่น้องเอ้ย อ่าผู้ เครื่องของ อ่า พี่น้องเอ้ย อึ๊บ อืม อ่าไปไว้ก่อนโอเคโอเค โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เออพี่น้องเอ้ยหนีบไม้เนี่ยอ่ะ อ่าหนีบไม้ให้นั่นเนี่ย พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าเป็นได้ไดแน่นะน้องล่ะ
สบายดี
อ่าคายแน่แล้ว
โดย
แน่เว้ากับเสียงแจ้งกูควกเด้อเด้บัดนี้ เอ
<laughs>
อมีแฮงได้บัดนี้เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยอ่ะยับยับมาอีกกล้องมันบ่อยากเห็นโอเคโอเค กินข้าวกินน้ำได้น้องล่ามื้อนี้
กินแล้ว
เออได้สางกิน
กินกับไข่ไก่
หึไข่ไก่
โดย
เออกินกับไข่กับหยังก็มีแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ามี วิตามินไข่กับไข่กล้วยนี่ก็มีวิตามิน อ่าเป็นได้คือว่าอันน่ะได้ออกมาเลยมื้อน่ะคือบ่ท่าที่อ้ายมาก่อน
เขาให้เมือ
อ๋อเพิ่นว่าอาการดีขึ้นแล้วให้มาบ่
โดย
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
คันบ่เมื่อเขาเก็บเงินต่อ
เก็บเงินต่อ
ตอน โดย ตอนแลงเขาเก็บ
อืมเก็บก็บ่เป็นหยังแหละเงินอ้ายเอาไว้ให้ได้ยังอยู่บ่
ตอนเช้า อืม
ยัง
เออยังจักล้าน
สามล้านห้า
อืมอืมอืมเก็บไว้ก่อนแล้วแท้อ้ายนี่สิเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เจ้าใหม่พร้อมเด้อ
โดย โดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าดินดินในตอนนี้เนี่ยอยู่ได้บ่เพิ่นว่า
ได้
อยู่ได้เนาะ
โดย
เป็นดินของของคล้ายๆว่าบ่เตียงไปสอบถามทั้งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยทั้งผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทั้งบ้านพุ่นแหละคล้ายๆว่าเป็นดินที่รัฐบาลจัดสรรให้อยู่
โดย
แต่ว่าบ่ให้ขายเนาะ
โดย
อ่าอยู่ได้แต่ว่า
โดย
บ่ห้ามขายหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า อ๋อเพิ่นว่าอาการดีขึ้นแล้วก็เลยให้มาเนาะ
โดย
โดย
อ่าตอนนี้นะบ่เมื่อยแล้วตอนนี้เนาะ
โดย
กับตะกี้กับเดี๋ยวนี้ไข้ขึ้นหลายอยู่บ่ อ่า
ไข้แน่ตอนนี้
โดย ตะกี้นะพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็เมื่อยแฮงเนาะ
โดย
เดี๋ยวนี้ก็เสียงก็เว้าดังนี่แหละ
โดย
อ๋อย่างไปนี่คล่องแคล่วบ่
ย่างได้แล้ว
อ่าลุกย่างมึงดู
อาบน้ำก็ได้
ลุกอาบน้ำย่างได้ลุกย่างย่างมึงดู อ๋อตะกี้เราโชมไปได้พี่น้องย่างย่างย่างไปเบิ่งดูเออ เออย่างกลับมาโอเค อ่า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 ทำนั่นแหละเนาะสิให้มันปุ๊บปั๊บมันเป็นแบบบ่ได้ เราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยดีขึ้นตามลำดับ อื
โดย
มผัวก็ยิ้มได้แล้วบัดนี้ลูกก็บ่ได้ให้ได้ห้องได้กินนมนี่เนาะ มีแต่ตัวนั้นห้ามกินเด้อนมนมตัวนมตัวเจ้าเคยให้กินนะ
โดยโดย
บ่กินเลยกินตัวนมเจ้าข่อยเอามาให้นี่
โดยโดย
มันมีประโยชน์และมีวิตามินอืมเพราะว่ามันสิมีวิตามินและมีประโยชน์ต่อลูกเต้า อ่า มันก็สิใหญ่ไวแล้วก็เฉลียวฉลาดแข็งแรงบ่เป็นโรคบ่เป็นภัยพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้มีแต่ว่าอ่ามาดำเนินการเบิ่งเรื่องเรือนเรื่องชานลาวบัดนี้พี่น้องเอ้ย ร้านเพิ่นขายไม้ขายตอกมีอยู่บ่แถวนี้
แถวนี้มี
ขายไม้เฮ็ดเรือน
สิโปน
อยู่เชโปนพู้ร้านขายไม้หั้นนะ
โดย โดย
อ่า
แถวนี้บ่มี มีมีแต่สั่งเอานี่
เออๆๆอืม เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวทางอ้ายสิสิเฮ็ดให้เด้อสิเบิ่ง ให้แยงให้ช่างแถวบ้านนี่ก็มีบ่ช่างเฮ็ดเรือน
มี
อ่าอ่าๆมีแต่ไปไปไปถามเพิ่นไว้แล้วไปไปขอเบอร์ไว้ก่อน
โดย โดยโดย
เดี๋ยวทางอ้ายเอาเครื่องไปของไปแจกไว้แล้วสิ
โดย
เพราะว่ากำลังขาขึ้นเอาเครื่องไปแจกก็ได้แวะหาน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า ก็เลยแวะมาอัปเดตแล้วก็เยี่ยมยามถามข่าวเบิ่ง
โดยโดย
อืม ไข้ขึ้นหลายเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยใช้น้องสาวไปไสซะ
เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
โดย
อื
เมื่อสิยา
มเมื่อเสียหญ้า
โดยน้าบ่าวข้อยไปเอา
โอ้ อ่าๆๆๆนั่งรถโดยสารมาบ่มื้อนั้น
สองแถ
<laughs> เออเท่าไรจ้างเพิ่น
ว
แสนห้า
แสนห้าอืมสามร้อยบาทพี่น้องค่ารถมาก็บ่แพงปานใด
โดย
อืมมีแต่เบิ่งแยงกันนั่นแหละน้ำกันนั่นเด้อน้ำพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าบ่เตียงแบ่งกันกับบ่จันซื้อมาให้
โดย
อ่า เพราะว่าหลายคนซื้อมาหลายมันก็บ่มีหม้องไว้เนาะพวกทั้งหม้อแห้งใส่กระโปะนมกระต้มขนมนมเนยมีครบพี่น้องเอ้ย <laughs> ดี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 เลยวันนี้มีแต่ค่อยเน้นพวกบำรุงนี่แหละบำรุงทางอันน่ะ
ขอบใจหลายๆ
อ่าสาวงามเพิ่นให้แข็งแรงเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็ อ่า สิได้มีเหือมีแรงเคยกินอยู่บ่น่ะ
บ่เคย
ขอโทษเด้อพี่น้องบ่เคยเนาะ อ่าแต่บ่เตียงก็ยังบ่ได้สู้กินมันของมันแพงพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นแบรนด์พวกผลไม้รวมเนาะ อ่านี่ วิตามิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ยตัวนี้ เนาะวิตามินจากผลไม้ อืม นี่ พี่น้องเอ้ย ให้น้องเพิ่นกินเอาเปิดให้เมียกินเลย อ่าลองมึงด้วย เออบิด เออเอา ให้เมียกินน้องเบิ่ง น้ำผลไม้ <laughs> เป็นไง ที่ชมๆมันหวานป่ะ เออกินรสกึกเลย
โดย
เออจะได้มีเหือมีเฮง อืมนั่นนี่แหละก็ตื่นแล้วอ้าวเจ้าก็กินน้ำกันคนละอัน มีเหือมีเฮงเนี่ยบำรุง อ่าพี่น้องเลยเอ้า
เจ้า
พี่พ่อปู่เพิ่น
เจ้า
สบายดีพ่อลุง
สวัสดี
อืมมาน้ำกันเลยเนาะ
อ่า
นี่นี่เอ้าเพิ่นก็ไปเฝ้าไปเงียนน้ำกันพี่น้องเลยเป็นปู่เพิ่นเออเอ้า กินกินจะได้มีเฮงแบรนด์
ว่าจะทำลูกเลยเนี่ยพอ คนนะ
อ
กินข้าวอยู่นะ
ื มโดยโดยบ่เป็นหยังอ่าเพิ่นชวนกินข้าว
ว่าเขาเนี่ยเออบอกกินข้าว
อ่า
พ่อได้บอกให้ข้าวนะ
อืมให้กินข้าวก่อนจังเมื่อ
จ้าจ้า
โดยโดยเอาเดี๋ยวเฮาลงไปไม่ได้หยังกินมีหยังกิน
จังว่าแล้วฮักกันจะหาไก่อยู่ดิ
โอ้ยขาไก่บ่เอาบ่เอาบ่เอาเอ
เอายังไม่ยังเลยแจ้วเลยเออเออเออ
อบ่เอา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 
เออขัดแจ้วจะได้ยี่รอบ
เพราะว่าเฮายังสิไปต่ออยู่
จ้าจ้าจ้า
เฮาสิเอาเครื่องไปแจกอยู่บ่เป็นหยังเดี๋ยวลงไปถ่าน้ำหมู่เฮาอยู่ลุ่มก็ได้เด้อ
ได้ได้ได้
อ่าเพิ่นเพิ่นว่าให้กินข้าวกินน้ำกันจังเมื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ อ่าดีดีพี่น้องเนาะ อืม อันนี้นมพี่น้องเนาะ
เอาเลย
มีแต่ของบำรุงนมตรามี อ่าบำรุงเอาลูกมาลูกมาดู อ่า
เอ้า บ่เด็กน้อยก็กินได้บ่เลยวะ
บ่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 ให้กินเด็กน้อยกินของของผู้ใหญ่
เอาที่อ่อนเท้าเลยนะเนาะเออเท้าเลย
เออเด็กน้อยกินตัวนี้เอาเอานี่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 เอานมกินนมนี่
นี่นี่มานี่มามามา
เอออันนั้นของผู้ใหญ่ นะอีละ
เอาดาวอัน
อ่า
ซับครับ
<laughs> อืมมันได้กินนมป่ะจ๊ะเอานมให้เพิ่นกินนะเออ
อืม
อืมอืมอยากกินนมไป <laughs> เออ
ใช่
อันนี้ก็พี่น้องเอ้ยมีแต่ของบำรุงเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่า อ่า กิน อ่ากินรสพี่น้องเอ้ย เออ นมตราหมี <laughs> ถ้ากินแบบนี้ตลอดนี่ก็บ่เฮิงดอกประมาณเดือนสองเดือนนี่ก็จะกลับมาตุ้ยมาพีคือเก่า อ่า <laughs> เขาขาดสารอาหารพี่น้องเอ้ยแฮ่งเป็น ไปบ่ลองจ่องจ้อยบ่เลยขาดสารอาหารขาดเลือดโลดป๊า เออสดกินสดกิน <laughs> <laughs> อืม
ใครเฮิงใครเฮิง
อืม
เดือนปลายเดือนหนึ่งเดือน
เป็นเดือนปลายแล้วเนาะอ๋อ <laughs> อ่า <laughs> ให้ลูกก็กินนมนะ อ่ามีแฮงแล้วบ่เตียงก็ดีใจนำพี่น้องเนาะ อ่า ไปหาเลือดอยู่โรงพยาบาลก็บ่มีเอาเลือดบ่เตียงใส่เลยพี่น้อง อ่าเลือดเฮายังหลายอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าเออแซ่บบ่ เออ <laughs> กินคู่มื้อเด้อมื้อละสองมื้อละสามก็จัดไปโลดนี่เบิดแล้วค่อยสิซื้อมาให้อีก
โดย
อืมกินจะได้ร่างกายแข็งแรง
จ้าเลยจ้า
เบิ่งแยงลูกเต้าพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่านี่ก็น้ำผลไม้เนาะนมพี่น้องเอ้ยครบเซต อ่าทั้งลุงเฮิมมาอ่าเน่บ่าวจันเน่บ่าวบุญเน่บ่าวเตียงเน่ พี่น้องเอ้ยผสมประสานกัน มีแต่ว่าทางเฮานี่เดี๋ยวสิเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นใหม่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวทางอ้ายนี่ไปติดต่อสร้างไว้แถวนี้แหละมีอยู่แล้วว่าสร้างในบ้านเฮ็ดเฮือนคนเฮ็ดเฮือนเป็น
เออคันว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเฮินยัง
จ้างเพิ่นในเฮือนไม้เฮือนไม้
เฮินไม่แต่เออเฮินไม่ว่าเฮินแป้นเลยเฮิน
ไม่แป้นไม่แป้น
แป้น
อ่าแล้วก็อันนี้ก็พานี่แหละเป็นพานี่แหละ
อ่าเออ
อืม
มีอยู่ดอก
เครื่องนี่อันอันอันได้เพลงอยู่พี่ไม่ไม่กับปูนอันได้เพลง
ว่าบ่เคยบ่เคยเขาถามเขา
อืมแต่ว่าดินดอนนี่นะเพิ่นให้อยู่ได้แล้วว่ะบ่ได้ได้นี้แล้วว่ะ
เออได้ได้อยู่ได้
อืมอืมอืมเพราะว่าอยู่เฮือนทั้งเทิงน่ะเพิ่นก็
ได้แล้ว
อ่าปลูกเฮือนปลูกชานหลังใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย โดย
อืม โดยเป็นดินดินของเพิ่นจัดสรรให้อยู่บ่
มาเฮาก็ทำก่อนนะมาเฮาให้เฮาอยู่ก็เฮาอยู่แบบนั้นนะ เอาทำโมก่อน
อืม แม่นเพราะว่าเพิ่นอยู่เทิงหันเพิ่นก็บ่ได้ซื้อบ่เพิ่นได้ซื้อบ่
เออบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อนะ
แน่อื
อ่าบ่ได้ซื้อแล้ว
ม
แต่ผู้เจ้าดินเนี่ยเขาเขา
อืม
พุ่นอยู่บ้านลุ่มพุ่นน่ะ
อืม อืมอืมอืมโอเคพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้ดีใจอ่านะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติให้เฮาเฮาก็ซ้ำ
อ่าพวกนั้นก็กินนม อื ม
อ่า
นี่
อ่า
<laughs>
เพื่อลูกเฮาเนี่ยครับมันแบบหางานหาคำบ่รู้จักนะแต่มันบ่ได้
อื ม
บ่ได้ในนั้นในนี่นะนะ
หากออกหากออกใหม่เนาะหากออกเฮือนชานใหม่พี่น้องเอ้ยออกสร้างครอบสร้างครัวใหม่ก็ยัง
เออ เออมาเล่นดีเสียไฟมันเถอะมันมันบ่ได้เฮ็ดหยัง
อ่า บ่ติแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อ่า
แต่ลูกเมียก็วัฒนซักเครื่องซักของ
อืม นี่ให้ยังลูกอย่าให้ก็ลูกล่ะ เออ <laughs> อ่า อ่าดีแล้วตอนนี้ เจ้า เป็นอะไรอาการสงามบ่ได้เจ็บใช่บ่เจ็บใช่อยู่บ่
บ่ได้เจ็บ
บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังเอ
เออเจ็บแอแนวนั้นนั่งอยู่นะครับ
โดย
เจ็บเอวโอ้แนวมันแหละนะเฮานั่งหลายเด้
นั่ง
นั่นแหละนอนหลายก็เจ็บนอนนอนหลายก็เจ็บเอวนะบ่เป็นหยังมันกระดูกมันอันนั้นธรรมชาติเส้นเอ็น อ่าแต่แต่เบิ่งแล้วก็ดีขึ้นหลายแหละพยายามกินพวกนี้เด้อพวกกินนมกินไข่กินหยังบำรุง
โดย
เอ่อมีมีวิตามินบ่เฮิงดอกเดือนสองเดือนนี่ก็กลับมาปกติแข็งแรง เนาะ อ่าดีใจนำเด้ออ่า พี่น้องเอ้ย อ่ารอดแล้วบัดนี้ อ่ารอดรอดจังใดก็รอด <laughs> บางหันนะเว้ยพี่น้องเอ้ยอุกใจนำเนาะอ่าจนโชมขึ้นรถ
อืม
นี่ก็ยังลุกดื่นน้ำไปอาบน้ำผู้เดียวได้เนาะย่างไปคนเดียวได้ แต่ว่าก็บ่ให้ไปไกลเด้อเดี๋ยวตกห้วยตกห้องอันตรายแล้วยังบ่แข็งแรงปานใด
โดย อืม
อยู่นี่แหละ เพราะว่ามันแนวกินแนวอยากก็บ่ต้องไปหาแล้วมันมีมีมาผมแล้วก็เอามาให้ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทั้งมีทั้งไข่ อ่าให้กินนำมื้อนี้แหละก่อน อาการดีขึ้นก็จั่งว่ากัน <laughs> อ่าอ่าโอเคแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> อืมไปซั้นน่ะข้อยอ่าเอาเครื่องเอาของไปแจกก่อนเด้อบัดนี้เด้อไปต่อก่อนเด้อ อ่าไปช่วยเหลือพี่น้องพุ่นแหละขึ้นทางนอกพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เอ่อไปก่อนเด้อสะงำเด้อ
โดย ขอบใจ
โดยพี่น้องเอ้ย
ใจละลาย
<laughs> อวยพรให้ดูอันขอบมุกขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นดูผู้ที่ฝากเงินมาช่วยเจ้าหั่นขอบมุกขอบใจเด้อว่าซี่
ขอบใจเด้อที่ให้เงิน
อืม
ที่ช่วยเหลือเรา
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย อยู่ดีมีแฮง มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเฮือน
โดยสาธุดีใจนำอ่ายกโป้ดู
โดย
เยี่ยมดู อ่ายิ้มได้แล้วโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อืม
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค ไปไปกันเด้อบัดนี้เด้อโดยสบายดีน้องสบายดีสู้ๆสู้ๆเก่งเก่งเก่ง
สบายดีขอบใจ โดย
อ่าโอเคโอเคพี่น้องเอ้ย <laughs> เออโดยมีแต่เก็บกวดไว้แล้วก็ อันนี้โอ้ฝนตกนี่สาดแล้วนี่เนาะพี่น้องเอ้ยพระอยู่ว่าฝนตก อืม เพราะว่าเครื่องอันนี้เพิ่นก็มีเบิดได้พี่น้องเอ้ยเนาะไฟฟ้าต่อมาแต่ไสนี่ฮะ อืมดีดีมีพื้นมีไฟแล้วก็ เออยังใครเนี่ยก็ได้เฮือนได้ชานนี่ก็โอเคบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เสียเงินกันเสียเงิน
เออ โดย อ่า โดย <laughs> ดีใจอยู่บ่เมียดีเลยไงใครเลย
หลาย
<laughs> ดีใจหลายเลยพี่น้องเนาะเออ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  พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งช่วยเบิ่งแยงกันเด้อเดี๋ยวขากลับมาสิไปหาพี่น้องเอ้ย เอ้ยไป เดี๋ยวก็เดินทางต่อก่อนพาวพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ได้ เอาเครื่องเอาของไปอ่าแจกจ่ายก่อนเนาะ
เข้าไปนั่งก้อน
โดยโดยไป เพาะ เออ พี่น้องเอ้ย นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางนี้ นี่แหละมันเป็นดินอ่ามีราชธานีอยู่นี่กับพี่น้องเอ้ย สัญญาณอินเทอร์เน็ตนี่แฮง นะพี่น้องเนาะ อ่าผู้เพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็นี่แหละ อ่าถือว่า โอเคพี่น้องเอ้ย อ่านี่มันมีฮอดเรือนใหญ่เรือนหลังเตเด้ หลังใหญ่หลังสูงพี่น้องเอ้ยเนาะนี่นี่เพิ่นก็เฮ็ดคักอยู่ อ่า ถือว่าหลายหลังพอสมควร อ่าใช้เรือนพ่อบ้านอยู่ทางใด ไอ้เรือนพ่อบ้านอยู่ไส
วันวันเฮือนหน่วยจะนี้แหละเฮือนเรานี่แหละหน่วย
อืมนี่บ่
วันมันตายแล้ววันวันพุทธวันลุ่ม
พ่อบ้านตาย <laughs> เออ
เออวันใหญ่เลย
เออไผเป็นตัวแทนเพิ่นซะ
ฮะ
ไผเป็นตัวแทนเพิ่น
ตัวแทนเพิ่นก็พูดสุบันลุ่มมันเลย
อยู่ใหญ่ผู้
เออ
อยู่บ้านเดียวกันบ่
เออ
อืม
วันเดียวกัน
อืมอืมอืม
วันล่าง
อืม โดยไผตัวแทนเด้
ยังยังเขาไปเปิดนะ
ยังบ่มี
เออ
อืม
ยังเขายังบ่ฮู้นะยังเขานั่นน่ะ
โดยโดยโดย พี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อบ้านตายแล้วว่าซั่น อ้าวเพิ่นทันได้เลือกตั้งใหม่ซ้ำพี่น้องเอ้ย พอสิไปแจ้งเพิ่นไว้เนาะว่าสิมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเราต้องแจ้งเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าต้องบอกเพิ่นเนาะ ไปซะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้ต้องขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อทาง อ่าผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ช่วยได้ช่วยทั้งครอบครัวน้องงำจน อ่าหายแล้วเศร้าแล้วดีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้ ก็ถือว่าโอ้ดีใจนำเราพี่น้องเอ้ยรอดแล้วบัดนี้บ่ตายนะว่าง่ายๆก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ก็เห็นรอยยิ้มของเพิ่นยิ้มได้บัดนี้ก็ถือว่าโอเคแหละพี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าดีใจที่สุดบ่เตียงก็ได้ ไปซั่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้เดินทางแต่ละคนก็ เข้าเครื่องของก็ยังทันได้แจกจ่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยัง หลายอยู่พอสมควรพี่น้องเอ้ยผู้ อ้าวโตพี่ ทั้งเกิบทั้งรองเท้า เต็มมาเนี่ยรถบบุญก็ได้เนาะ ผู้ รถบ่เตียงก็ยังบ่ได้ต้องจักดิพี่น้องเอ้ย ใส่กระปิ๊บอย่างดีบ่ต้องย่านพล
ได้แล้วบ่หน่อไม้นะ
ฮะ
ได้แล้วหน่อไม้
เรียบร้อยแล้วลุงเอ้ยยอดข่าวบ่ข่าว
คลิปเก่าเมื่อกี้นี่บ่
เลยบ่ได้เก่าได้คลิปใหม่ สบายดีเด้อ พี่น้องเอ้ยโอ้บ่เสียงหิวข้าวบ่
ใช่น่ะโอ้กินได้หรือบ่ชานี่น่ะชื่อนะ
อ่า
ลูกโดดเดียวชาเดียวควายอยู่ว่าสิหมู่ก็บ่หันไปจักเทื่อว่าสิบิน่ะ
อ๋อ บ่
ห้อยไว้นี่นะได้บ่กินได้
อ่า นี่หลังรถนั่นล่ะ
เยอะแยะ
โดย อ่าพี่น้องเอ้ย
สิซื้อไปอ้อยหนูมาแรงนี่น่ะนะ
บ่โอ้เจ้ากะ
มันมาเคาะแล้วปิ้งกันแล้ว
อ๋อเห็ดกระทีบเลย ห่างกลับเลย ว้าวพี่น้องบ่เป็นตาย้านแถวบัดนี้เนาะ อ่าไปซะเดี๋ยวไปเตรียมจบคลิปก่อนเดินทางเอาเครื่องเอาของไป
โดยโดยโดย
แจกจ่ายต่อไปนะพี่น้องเนาะ
เจ้าเจ้า
โดยสบายดีเบิดจุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยเอาไปแล้วบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยเนาะ